ผู้ที่ได้เรียนรู้แล้ว กินก็กินเป็น กินก็กินพอดี อยู่ก็อยู่เป็น อยู่ก็อยู่พอดี หลับนอนพักผ่อนก็หลับเป็น หลับนอนพักผ่อนก็ให้พอดี เราจะไม่กินขาดแคลน และเราจะไม่กินเกินให้ทรมานตน เราจะอยู่ให้เป็น เราจะอยู่ให้มีคุณค่า อยู่ให้มีประโยชน์ อยู่ไม่ผลาญไม่พร่า เราจะหลับจะนอนพักผ่อนให้พอดี จะไม่หลับนอนพักผ่อนจนเกินการ และจะไม่หลับนอนพักผ่อนน้อยไป เราจะหลับนอนพักผ่อนให้สมบูรณ์ แต่เราจะไม่หลับนอนให้เกินการ จนเสพจนติดจนหลงเลอะ การกินการอยู่การหลับนอน เป็นอิริยาบถของชีวิตประจำทุกคน หนีไปไม่ได้ เราจะต้องเรียนรู้การกินการอยู่การหลับนอนพักผ่อน ให้สมดุล ให้มีคุณค่าเป็นประโยชน์สูงประหยัดสุด ให้ได้อย่างถูกต้องลงตัวชัดแท้ เราจะเป็นคนมีเวลา เป็นคนมีทุนรอน เป็นคนมีแรงงาน ทั้งทางกายทางสมอง จะเป็นคนสร้างสรรค์ จะเป็นคนที่ให้ สละแก่มวลมนุษยชาติ เพื่อนพ้องพี่น้องของความเป็นคน เราจะเป็นผู้ที่มีจิตสะอาดบริสุทธิ์ เพราะเราเป็นผู้ที่ได้อบรม ได้เรียนรู้ ได้ละล้าง เราจะไม่หลงสิ่งที่สังคมสร้างสังคมหลอก สังคมมอมเมายั่วย้อม มีนานับ เราจะเป็นผู้รู้ค่าที่ควรเป็นควรทำการงานการกระทำที่เราเป็นอยู่แต่ละวัน เราจะมีปัญญาทางเศรษฐศาสตร์ ที่จะรู้กิจรู้การรู้งานสร้างสรรค์แก่สังคมแก่โลก เราเป็นผู้กินไม่ผลาญ เป็นผู้อยู่ไม่ผลาญ เป็นผู้นอนไม่ผลาญ แต่เป็นผู้กินพอมีกำลังแข็งแรง เป็นผู้เป็นอยู่อย่างสร้างสรรค์เป็นตัวอย่าง เป็นผู้หลับนอนพอหมุนเวียนพักผ่อนให้แก่ร่างกายชีวิต ให้สมดุลแข็งแรง จึงชื่อว่า ผู้ปฏิบัติ ที่เรียนรู้แก่นเรียนรู้แกนของชีวิตอย่างถูกต้อง และจะเป็นผู้จบสมบูรณ์ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานได้ที่ชื่อว่าพุทธะ เป็นที่สุด